สวัสดีครับพบกับผมครัวเก้ายอดหนุ่มหน้ามนคนหน้าน้อยเหมือนเดิมครับการรีวิววิทยุสื่อสารมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการ ตั้งค่า วิทยุสื่อสาร Baofeng หรือ Baofeng แล้วแต่คนที่เอิ้น <laughs> เบิ่งมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเมนูใด ก็ขอบอกก่อนอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ช่องผมผ่านการรับรายได้เปิดรับรายได้จากช่อง YouTube แล้ว ขอพี่น้องนะครับเนาะขอพี่น้องเจียดเวลาเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็มีโฆษณาขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนของผมก็ ขอเจียดเวลาเล็กๆน้อยๆเบิ่งโฆษณาก่อนค่อย รับชมคลิปเนาะครับเนาะเพื่อเป็นการสนับสนุนผมให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องให้ผมมีกำลังใจ ให้ผมได้มีรายได้เข้ามาได้เอามา ช่วยเหลือสังคมเอามาพัฒนาการทำคลิปของผมเนาะครับพี่น้องครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมา เบิ่งการตั้งค่าอีหยัง มาเบิ่งกันครับ พี่น้องสงสัยบ่ว่าเฮ็ดจังได
Frequency mode.
เฮ็ดจังเสีย อยากไล่ลีเสียงมันน่ะ เสียงเปิดเสียงปิดเสียงกดเนี่ย
2,
เนี่ย
6,
เนี่ยกดเข้าไป
6.
เนี่ยกดเข้าไปอีหยังนี่ตัวแรกตัวแรกตัวแรกหรือกดเลขกดหยังเนี่ย
Menu. Vox.
เนี่ยอยากไล่บ่ อยากปิดบ่ คลิปนี้มีคำตอบพี่น้องแล้วผมสิพาพี่น้องเฮ็ดเทิงวิธีการปิด เสียง เสียงปุ่มกดเสียง one two three เนี่ยแล้วก็เสียงที่มัน เว้าอีหยังพวกนี้เข้ามานี่อีหยังนี่ตัวแรกตัวแรกตัวแรกอีหยังเข้ามานี่เนี่ยพวกมันเนี่ยอยากให้เอาออกเฮ็ดจังได มาเบิ่งกันพี่น้องอันดับแรกเนาะ ผมจะกลับเริ่มต้นใหม่ก็คือ เปิดเครื่องขึ้น
Frequency mode.
มันมีเสียงเนาะ เขาเมนูพี่น้อง เข้าไปกดคำว่าเมนู
Menu.
แล้วพี่น้องกดเข้าไปหาเมนูที่8 7 8พี่น้องจะเห็นตัวนี้เมนูที่8เนาะเห็นปะ หลายพี่น้องกดเมนูอีกทีหนึง
B prompt.
ให้เครื่องเซิร์นลงมานะพี่น้องเนาะตอนนี้มันอยู่คำว่า on พี่น้อง อยู่คำว่า on แล้วกด off มันจ้ะก็คือปิดกดลูกศรขึ้น หรือลงก็ได้ปิดเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็กด
Confirm.
เมนูยืนยัน แล้วกด escape เอาไว้ตอนนี้ยังไม่มีเสียงเลยพี่น้องเนี่ยจะมีแค่เสียงบอกเห็นปะ
2, 1, 2, 1, 1, 1.
เนี่ยมันจะมีแค่เสียงตัวเลข เวลาเรากดตัวเลขมันก็ยังมีเสียงคือเราแต่เนี่ย
Menu.
แต่ว่าเรากดไอ้อย่างอื่นมันจะบ่มีเห็นปะ บ่มี จากว่าหันกดใส่มันก็ดัง บาดนี้มันมีแค่ว่าเสียงตัวเลขแต่เอาเสียงกดตัวเลขออกนำเฮ็ดจังไดบาดนี้ กดเมนูเหมือนเดิมพี่น้องกดเมนูเหมือนเดิม
Menu.
กดเมนูแล้วกดเข้าไปที่เมนูที่14พี่น้องกดเลยฮะ นี่เห็นว่ามันจะบ่มีเสียงแตะแตะแตะแต่แรกมันได้ยินเสียงนะพี่น้องเนาะ กดเมนูที่14 11 12 13 14 14เดี๋ยวเขาเมนูนี้เด้อพี่น้องเด้อเฮากดเมนูอีกตัวหนึง
Voice prompt.
นี่กดเมนูอีกตัวหนึงแล้วกดหาคำว่า off นี่พี่น้องหาคำว่า off แล้วกดเมนูอีกตัวหนึงยืนยัน เรียบร้อยเห็นว่าพี่น้องนี่คือยืนยันแล้ว เอากดออกเลย กดใส่บ่มีเสียงไปพี่น้อง กดใส่บ่มีเสียงครับ เห็นปะ กดใส่ก็บ่มีเสียงเลยที่นี่เสียงเว้าก็บ่มีเสียงมันบอกตัวเลขก็บ่มีพี่น้อง กดเมนูกดหยังก็บ่ขึ้นพี่น้อง บ่ขึ้นแล้วเนี่ยกดใส่ก็บ่ขึ้น พอให้จังที่แล้วโอ้มื้อดีวันดี เอาจังหน่อยเถอะเว้ย เอาจังหน่อยเถอะเฮ็ดจังไดล่ะ มันเงียบเกินไป ผู้ลางคนก็อยากให้มันมีเสียงผู้ลางคนก็บ่อยากมีเสียงเนาะก็นานาจิตต่างต่างคนต่างความคิดเนาะครับพี่น้องเนาะก็เฮ็ดเหมือนเดิมแหละพี่น้องก็เอาง่ายๆ กดเข้าเมนู ก็ไปเมนูที่14เมนูที่14ก็ กด ลูกศรลงมากดเมนู กดลูกศรลงมาหาคำให้มันเปิดแล้วก็
Confirm.
confirm กดยืนยันมันก็เริ่มมีเสียงกด active ไป แล้วบัดนี้ก็ กดเมนูเข้าไปอีก
Menu.
แล้วกดหาเมนูที่8กดทางลัดเลยเลข8กดเลข8ก็
B prompt.
กดเมนู ให้มันลงมาให้เครื่องเตือนลงมาแล้วก็กด หาคำว่า on เจอคำว่า on กดเมนูอีกพี่น้อง
Confirm.
เนี่ยกดเมนูอีก confirm กด active ออกตอนนี้ก็
5.
เห็นป่ะ
Menu.
กดไปมันก็เบาคือเก่าพี่น้องกดใส่ก็ตอแรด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 ไป ไปเดี๋ยวของมัน
2.
เนี่ย
1.
กดให้มันเบามันก็เบากดตัวเลขมันก็ห้องคือเอาพี่น้อง
3. Menu.
เนี่ยกดใส่มันก็เบาคือเอา กดออกก่อนมั่วไปนานแล้วผมก็ได้ <laughs> กดบ่เบิ่งหน้าจอครับมั่วไปนานแล้ว นี่คือวิธีการ ปิดและเปิดเสียงของ เสียงเบาที่มาจากเครื่องของวิทยุสื่อสาร Baofeng หรือที่ผมเอิ้น Baofeng นะพี่น้องนะ <laughs> กะคลิปนี้ กะที่มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องนะอย่าลืมสนับสนุนโฆษณาของผม <laughs> ในคลิปของผมเว้าดีเว้าดูกับบ่ได้คันที่ห้ามพี่น้องบ่ให้ปิดโฆษณาก็ห้ามบ่ได้เพราะผิดกฎ YouTube นะพี่น้องนะผมบ่ห้ามพี่น้องแต่ผมขออยากขอเวลาเนาะครับพี่น้องอยากขอเวลาให้พี่น้องเจียดเวลาเล็กๆน้อยๆช่วงโฆษณาผมเนี่ยเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผม มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งถ้ารอแค่เบี้ยหวัดเงินเดือน มันก็ คือว่าแล้วครับยุคนี้เนาะ อะไรที่เป็นเงินก็ต้องคว้าไปก่อน สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับพ้อกันคลิปหน้าผมพาพี่น้องไปเบิ่งเมนูใด สำหรับคลิปนี้พ้อกันเท่านี้สวัสดีครับ